ไปต่อกันที่ เอไอเอส ฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบแปด กันบ้างนะคะ ก็จบลงไปแล้วเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ที่คว้าแชมป์ค่ะ นัดที่ ยี่สิบหก เกมสุดท้ายของฤดูกาลนะคะ จ่าฝูงการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ค่ะ บุกไปเยือนบางกอกซิตี้ทีมอันดับที่ เก้า ซึ่งถ้าหากว่าการท่าเรือชนะก็จะเป็นแชมป์ทันทีนะคะ เนื่องจากว่านำ พี ที ที บลูเวฟชลบุรีอยู่ หนึ่ง คะแนนค่ะ ห้า นาทีแรกการท่าเรือก็ได้ประตูขึ้นนำถึง สาม ประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะคะ ได้ประตูจากธนากูลวิเชียรกุลเด็กเก่าบางกอกซิตี้เหมาคนเดียว สอง ลูกค่ะ และอีกหนึ่งลูกได้จากไรอันโกเมส ลูกนี้นะคะ การท่าเรือนำก่อน สาม ประตูต่อศูนย์ค่ะ แต่หลังจากนั้นเท่าเจ้าถิ่นฮึดสู้ไล่มาเป็น สอง ประตูต่อสามนะคะ ได้ประตูจากฟรานซิสโกแจ็คสันนาทีที่ แปด และอีกหนึ่งลูกค่ะ มาได้ในนาทีที่ ยี่สิบห้า จากทรงชัยเลิศฤทธิ์ค่ะ อย่างไรก็ตามการท่าเรือก็มาได้อีก สอง ประตูในช่วงท้ายเกมนะคะ ได้จากธนากูลวิเชียรกุลทำแฮตทริกในนาทีที่ สามสิบเจ็ด และในช่วงท้ายเกมค่ะ บางกอกซิตี้พยายามที่จะเล่น power play นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในจังหวะเล่น power play นี่แหละเป็นไรอันโกเมสค่ะ ที่ยิงสวนเข้าไปนาทีที่ สามสิบแปด จบเกมค่ะ การท่าเรือก็บุกมาชนะบางกอกซิตี้ ห้า ประตูต่อสอง คว้าแชมป์ เอ ไอ เอส ฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบแปด ได้สำเร็จ ถือเป็นแชมป์สมัยที่ สอง ต่อจากปี สองพันเจ็ด สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็รับเงินรางวัลไป สองล้านห้าแสนบาทค่ะ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆนะคะ ม.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เอาชนะสิงห์สมุทรสาครไป สี่ ประตูต่อสอง เก็บ สาม คะแนนสำคัญรอดตกชั้นได้สำเร็จนะคะ มีศรีสะเกษค่ะ แพ้สุราษฎร์ธานี หนึ่ง ประตูต่อห้า ราชนาวีกับแบงคอก บี ที เอส เสมอกัน สามสาม กรมทางหลวงค่ะชนะห้องเย็นท่าข้าม ห้า ประตูต่อสองนะคะ จบเกมนี้เกียรติยศแลมเขตกัปตันทีมกรมทางหลวงก็ประกาศอำลาทีมชาติฟุตซอลทีมชาติไทยด้วย และศรีปทุมค่ะแพ้เขต เอฟ ซี สอง ประตูต่อสี่ค่ะ สรุปตารางคะแนนหลังจากจบฤดูกาลเป็นการท่าเรือนะคะ ที่คว้าแชมป์ไปครองมี ห้าสิบหก คะแนน อันดับที่สองเป็น พี ที ที บลูเวฟชลบุรี หกสิบสี่ คะแนนค่ะ ไปดูโซนท้ายตารางกันบ้างนะคะ สองทีมตกชั้นค่ะ คือ แคท เอฟ ซี นะคะ มี ยี่สิบสี่ คะแนนกับศรีปทุมที่ไม่มีคะแนนเลยค่ะ